ดอลล่าหนูไปไหนมา หนูหนีไปไหนมาลูก
ลงน้ำอีกแล้วเหรอ
แสดงว่าไอ้นี่เนี่ย แสดงว่าเหนื่อย
อ๋อมันอยากเล่นด้วยเหรอ
ใช่
ดูดิ
หืม ล็อกให้แน่นๆลูก ดอลล่าหนีออกไปข้างนอกค่ะ ไม่ได้หนีหรอกแม่ ตอนน้องพีทมา ดอลล่าออกไปข้างนอกแม่ไม่เห็น เพิ่งเข้ามาเมื่อตะกี้เนี่ยค่ะ ป๊าป๊าออกไปข้างนอกเห็นดอลล่าอยู่หน้าประตู ไวค่ะ ดอลล่าไวมากเลย ตามไม่ไวไม่ได้หรอก น้องออกไปตอนไหนก็ไม่รู้ ออกไปอยู่ข้างนอกประมาณครึ่งชั่วโมงได้มั้งเนี่ย ไม่อยากให้น้องเผลอออกไปโดยที่เราไม่รู้ กระดูกไก่กระดูกหมูคนเขาเอามาทิ้งกันเยอะค่ะ เดี๋ยวน้องจะหลงไปกิน ไปลงไปลูกเล่นกับดอลล่านะ
หนูต้องทำแบบนี้ก่อนเพราะว่ามีแมลงอยู่
มีแมลงใช่ไหม เล่นดีๆลูก ดูดอลล่าสงสัยว่าน้องพีททำอะไร ฮะ ฮะ ขึ้นละ ขึ้นละ ขึ้นทีนึงก็น้ำดูสิน่ะ โอ้ย น้ำเต็มเลย ฮะ
จะไปเล่นตรงนู้นต่ออีกแล้วอะ
ไปเล่นตรงนู้นต่อ อย่าก็มาลงใหม่ น้ำเต็มเลยดื้อ ดอลล่าดื้อ
เฮ้ย อาบแดด
นั่น ไปนอนเกือกดินไหม จะไปนอนเกือกดินไหม
ย่า
ฮะ
เขาอาบแดด
นั่น นั่น มาแล้ว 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 ดื้อแล้ว ไปไหน เธอจะไปไหน
จะไปนอน
น่ะ นอนใต้โต๊ะละ หนูเล่นนะลูกนะ
ฮะ
หนูเล่นคนเดียวนะครับ